สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเราจะมา Unbox เปิดเผยให้เห็นกันว่าเรามีผลประกอบการอย่างไรบ้างกับกล่องจุ่มที่เราได้มานะคะ มีทั้งตัวที่เป็น Limited Edition สำหรับงานนี้โดยเฉพาะนะคะ งาน Art Collectible Festival สองพันยี่สิบสี่ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นเองค่ะ อันนี้บอกว่าเป็นผลประกอบการจากวันแรกของงานเท่านั้นนะคะ ว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ ให้เปิดให้ดูกันเต็มๆแบบจุใจค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Trips in My Memory ด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง ไลฟ์สไตล์ แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของน็อตนะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข้างๆกันไว้ด้วยนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับน็อตที่ Trips in My Memory นะคะ วันนี้เราจะมาคลิปนี้นะคะ เราจะมา unbox สิ่งที่ได้มาจากงาน Art Collective เอ่อ Collectible Festival หรือ ACF สองพันยี่สิบสี่ นะคะ คลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้ก็คือพาไปดูชมงาน แล้วก็จะมีแอบแกะกล่องจุ่มที่เราได้มาตอนท้ายคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะว่าเราได้อะไรไปบ้าง แต่จริงๆมันยังไม่หมดค่ะ ยังไม่ใช่ทั้งหมดที่เราได้เนาะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันว่า รอบนั้นนะคะ หลังจากที่พาทุกคนชมงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากลับไปซื้อสิ่งที่อยากได้ได้อะไรมาบ้างได้ดั่งใจบ้างน้อยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับร้านแรกเลย เรียกว่าบูธแรกที่เราแวะไป ไปจับจองน้องมาเป็นของเรานะคะ เราอยากได้น้องตัวนี้ค่ะ น้องชื่อว่า Kimmon นะคะ ให้ดูกัน น้อง Kimmon สีรุ้งนะคะ เป็น Limited Edition สำหรับงานนี้เท่านั้นนะ แล้วเมื่อวานเนี้ยเหลือตอนที่เขาไปไปจะไปจับจองค่ะ ตอนทำคลิปถ้าใครได้ดูกันเขายังเหลือเยอะอยู่นะคะ แต่ตอนที่เราจะไปจับจองเนี่ยค่ะเขาเหลือแค่สองตัวสุดท้าย แล้วก็มีน้องคนหนึ่งกำลังเลือกของอยู่นะคะ เพราะตอนแรกเรากะว่าเออจะเอาทั้งสองตัวเลยเพราะคนละสีกัน แต่ก็เราเป็นคนสุดท้ายที่ได้มานั่นเองเพราะน้องอีกคนเขาซื้อไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเขาก็เลือกอีกตัวหนึ่งไป เราก็เลยได้น้องตัวนี้มาแบบที่เรียกว่าเราไม่ได้เลือกแต่เราก็ชอบที่สุด ก็ยังดีแอบดีใจที่น้องอีกคนหนึ่งนะคะ อีกท่านหนึ่งซื้อตัวนั้นไป เลือกตัวนั้นไปเราได้ตัวนี้มา ซึ่งกติกาเขาคือเราต้องซื้อของครบ ห้าร้อยห้าสิบ บาท อะไรก็ได้ในบูธนี้นะคะ แล้วเราจึงจะมีสิทธิ์ซื้อตัวนี้นะคะ ในราคาถ้าจำไม่ผิดเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ บาท ทั้งสองทั้งหมดรวมกันก็จะนิดหน่อยนะคะ แต่ เวลาเทคนิคการตั้งราคาแล้วกันเนาะของทั้งร้านไม่มีอะไรเลยชิ้นเดียว ห้าร้อยห้าสิบ บาทไม่มี เราต้องซื้อสองชิ้นนะคะ เพื่อให้ได้มีสิทธิ์ซื้อครบ ห้าร้อยห้าสิบ บาท นั่นคือเทคนิคการตั้งราคานะคะ หรือการกำหนดราคาของการตลาดนั่นเอง ถ้าเราจะทำโปรโมชั่นเนาะ เราจะไม่ได้อยากให้เขาซื้อแค่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วมาแลกซื้อตัวนี้ได้ แต่ก็จะมีอะไรมากกว่านั้นนะคะ แล้วก็เมื่อซื้อเสร็จเรียบร้อยครบ หนึ่งพัน บาท สามารถจับฉลากได้ จับฉลากได้ได้อะไรนะคะ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันว่าเราได้อะไรกันมาบ้าง อันนี้คือน้อง Kimmon นะคะ นี่เป็นฟลัฟฟี่นะคะ เป็นตุ๊กตาที่แบบนิ่มๆนะคะ สีรุ้ง ซึ่งเป็น Limited Edition สำหรับงานนี้เท่านั้นนะ ตัวนี้ผลิตที่กวางโจว Easter Culture นะคะ บริษัทนะ ก็คือเป็นของจีนเนาะ แบรนด์ชื่อว่านายานายานะคะ นี่ก็มาแบบนี้ เดี๋ยวจะแกะให้ดูเป็น เป็นคีริงนะคะ เป็นพวงกุญแจห้อยกระเป๋าได้นั่นเอง เรายังแอบคิดอยู่นะ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าแกะกล่องจุ่มจากเมื่อวานนี้เราก็ยังไม่ได้แกะของอย่างอื่นเลยนะ ให้ดูกัน จะบอกว่าตัวนี้น่าจะกำลังมาและกำลังฮิตเลยนะ ต้องแกะเลยขออนุญาตน้องมีการ์ดมาด้วยนะคะ น้องชื่อว่าไถ่ไถ่นะคะ ให้ดู น้องน่ารักมาก นี่ หมุนคอได้นะคะ หันหน้าหันหลังได้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ Limited Edition ไม่ Limited Edition นี่ค่ะ ตรงกลางตรงพุงน้องนะคะ เขียนว่า Thailand นะคะ ก็คือเขาทำมาพิเศษสำหรับ เอ ซี เอฟ สองพันยี่สิบสี่ Thailand เลยโดยเฉพาะนะคะ ก็เรียกว่าน่าจะเป็นของหายากหลังจากนี้นะคะ เพราะว่าแต่ละตัวก็สีไม่เหมือนกันด้วยนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้ของเราชอบเองเห็นเองนะคะ เห็นจากในคลิปนะคะ ตอนถ่ายทำพาพาทุกคนดูนะคะ แล้วเพื่อให้ได้น้องมาอย่างที่บอกค่ะ เราจะต้องซื้อของครบ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งก็เป็นกล่องจุ่มนั่นเองนะคะ เราก็เลยได้มาได้จุ่มมาสองตัวนะคะ ซึ่งแอบเปิดให้ดูไปแล้วนะคะ ในท้ายคลิปตอนพาเราชมกันนะคะ ก็จะแกะให้ดูเลย เราเราเรียกว่ามือดีแล้วกันนะคะ ก็คืออาจจะไม่ได้ตัวที่อยากได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ได้ตัวหน้ากล่องแล้วก็น่ารักมากๆเลย ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ใครที่ดูคลิปนั้นแล้วยังอยากเห็นว่าตัวจริงเป็นยังไงนะคะ ตามมาดูที่คลิปนี้ได้ค่ะ นี่ นี่คือน้องหน้ากล่องนะคะ น้องมีขาสีน่ารักมากเลยอ่ะ เหมือนเกมลินนะคะ ไม่รู้คนอื่นคิดว่ายังไงนะ แต่เราเรามีความรู้สึกว่าน้องหน้าเหมือนเกมลินนะคะ อ่ะ ชื่อของน้องเนี่ย เราไม่รู้นะ แต่ว่าในการ์ดเขียนว่า keep loving นะคะ เป็นการบ่งบอกที่การส่งมอบความรักระหว่างกันเนาะ เอาให้เอาตั้งไว้ให้ดูนะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ อู้ ขอโทษ น้องน่าจะตั้งได้นะ แต่เรานี่แหละค่ะวางน้องไม่ดี นะอีกกล่องนึงนะคะ อีกกล่องนึงก็เป็น Kimmon เหมือนกันนะคะ Over the Moon นะคะ เราก็อย่างที่ใครได้ดูไปแล้ว หรือใครยังไม่ได้ดูนะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าข้างใน box เราเป็นยังไง เพราะวันนั้นเราไม่ได้แกะดูตัวจริงๆนะ แค่เปิดการ์ดเฉยๆค่ะ ก็มีการ์ดมานะคะ น้อง Kimmon ตัวนี้นะคะ นี่ เป็นตัวสีส้ม ซึ่งเป็นตัวหน้ากล่องเหมือนกันนะคะ อยากให้ดู โอ้แกะไม่ได้ สต็อกไว้ก่อนเลย มาค่ะ น้องชื่อว่าแอมมิมอนนะคะ ตัวที่ได้นะคะ ก็พวงกุญแจห้อยกระเป๋าอีกนะคะ เป็นตัวนิ่มๆนะคะ มีหมวกนะคะ สามารถถอดได้ ตัวน้องจริงๆเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีหัวใจอยู่ตรงกลางนะคะ ขอใส่หมวกกลับไปก่อนนะคะ น้องก็จะเป็น น้องเป็นหมานะคะ ตัวนี้ คือตัวที่น้องอยากได้จริงๆอ่ะเป็นแพนด้านะคะ แต่ไม่ได้ก็เลยได้น้องหมามาแต่ก็น่ารักนะคะ น่ารักมาก สรุปว่าเราได้มีมอนมาสามตัว วางไว้นี้ก่อนละกันค่ะ มาหลังจากจบบูธนี้นะคะก็เราก็เดินไป อีกบูธนึงคือจริงๆตอนเราพาทุกคนชมอะค่ะ เรามีในใจอยู่แล้วเนาะว่าเราอยากได้อะไร เราก็เลยเดินไปที่เขาเรียกว่า บูธพระนะคะ บูธพระก็คือนี่ค่ะ Amitofo นะคะ เราอยากได้ตัวสีส้มนะคะ แล้วสิ่งที่เราจับได้ก็คือเป็นกล่องสุ่มนะคะ แล้วเขาเหลือแค่แบบเรียกว่าบล็อกสุดท้ายของเมื่อวานนี้ ในกล่องนะไม่สามารถยกบล็อกได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเหลือแบบสี่บล็อกในในในถาดนะคะสี่กล่องจุ่ม แล้วเราแกะออกมานะคะ ถ้าใครได้ดูตอนคลิปที่เราเปิดเนี่ย การ์ดที่ออกมาค่ะ มันเป็นแบบนี้ก็คือมีสองสี จะสีฟ้าหรือสีชมพูนะคะ ก็ก็ก็แบบเอ๊ะเราจะได้สีอะไรนะคะ อ่า โอเค เขาบอกว่าตัวนี้ค่ะ มัน available in pink and blue color ก็คือมีสีชมพูกับสีฟ้า เพราะฉะนั้นก็โอกาสนะคะ โอ้หนึ่งต่อสิบสองนะคะ ที่จะได้สีชมพูหรือสีฟ้าก็คือเป็นสีชมพูค่ะหนึ่งในสิบสองตัวนะคะ แล้วที่เหลือคือเป็นสีฟ้านะคะ ก็คือสิบเอ็ดตัวนั่นเอง เยอะกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เลยนะคะว่าเราจะได้อะไรนะคะ นี่ข้างหลังเขาจะบอกเลยว่ามีมันมี instruction ยังไงในการจุ่มของมันขึ้นมานะคะมาแกะให้ดูนะคะ แต่เราอยากได้สีส้มแต่เราไม่ได้นะ ก็คือนี่ค่ะ เราได้สีชมพูมานะคะ เป็นตัวเอ่ออมิตาพุทธที่เรียกว่าเป็นเป็น love นะคะ เป็นสื่อแห่งความรักนะคะ ตัวสีที่ที่มีความหมายว่า love เนี่ยจะมีสองตัวก็คือสีฟ้ากับสีชมพูนั่นเอง น่ารักนะ แล้วก็หน้าเป็นสีเทานะคะไม่เก็บเดี๋ยวเอาออกไปไว้ข้างนอกได้อาจจะว่าแล้วก็เมื่อหลังจากที่เราเดินผ่านเราไปรับน้อง Amitofo เนี่ยค่ะ Amitofo เนี่ยมาแล้วนะคะ ก็เดินไปผ่าน Upset Duck นะคะ กลับมาที่อะไรรู้ไหมคะ อยากได้ต้นไม้นำโชคค่ะ เขาจะมีบูธหนึ่งเนาะที่เป็นต้นไม้นำโชคนะคะ ก็คือเป็น Shake Money Tree นะคะ ตัวเอ่ออันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะคะ ถ้าเป็นไซส์กล่องสุ่มเนี่ยคือกล่องสุ่มจุ่มหมดเลยนะคะ แต่เขาจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้ที่เราสามารถซื้อได้เลยนะคะ ราคาประมาณพันนิดนึงแต่ว่าก็ก็ตัดสินใจจุ่มมานะคะ จากแปดเดี๋ยวนะเจ็ดตัวนะคะ แล้วก็มี Secret ต่างหากเนี่ยอ่ะโอเค มันมีหกต้นนะคะ แล้วก็ Secret หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นเจ็ดตัว แต่สิ่งที่สุ่มมานะคะ ก็ ก็ได้ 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 ได้ต้นเงิน อันนี้คือต้นโชคดีเลยนะคะ ต้นเงินต้นทองนะคะ เราได้ต้นที่เขาบอกว่า wish you always be rich นะคะ ก็คือหวังว่าอวยเป็นคำอวยพรนะคะ ขอให้ร่ำรวยตลอดไปนั่นเองค่ะ เหมาะสมมากเลยนะคะ กับฐานะของเรา ใช่หรือเปล่า โอเค เราได้ต้นนี้มาค่ะ ก็คือเป็นต้นไม้คล้ายๆอ่ะเรียกว่าต้นมงคลนะ ต้นไม้ต้นต้นบอนนะคะบอนไซอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่คือก้อนเงินนะคะ ที่เขาบอกว่าบ้านไหนที่มีก้อนเงินก้อนทองแบบนี้ค่ะ จะร่ำรวยเฮงเฮงเงินทองนะคะ นี่ก็คือปกติเราต้องไปซื้อต้นไม้จริงนะคะ แล้วก็ไม่มีเงินไม่มีทองใช่ไหมก็ไปซื้อก้อนทองมาวางอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เลยทำเขาก็ทำออกมาเป็น Art Toy นะคะ เป็นของเล่นให้นะคะ เอามาไว้สำหรับตกแต่งบ้านได้ ก็ถามว่าได้ต้นที่อยากได้ไหม จริงๆ คือเราอยากได้ต้นที่ต้นนี้หรือต้นนี้นะคะ ก็คือต้นที่เป็นหน้ากล่องหรือต้นนี้เราก็ได้ต้นที่เราอยากได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูว่าเดี๋ยววันนี้จะกลับไปงานอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าของของเรายังอยู่ที่เรามีของไปออกบูธเนาะในนามจูสตูดิโอนะคะ ไปออกร่วมกับอนาทอยนะคะ ก็คือไปสองตัวที่ทางร่วมมือกัน collab เป็น collaboration กับอนาทอยนะคะ ที่เขาทำให้เราเนาะชื่อน้องนิวตันอ่านิวตันแอปเปิลนะคะกับ Wallflower ถ้าใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่บูธ ที ห้า นะคะ ไปพูดคุยกับน้องศิลปินไปให้กำลังใจน้องที่บูธกันก็ได้ค่ะ แล้วที่สำคัญเราข้ามมานะคะ เราจับรางวัลที่บูธ Kimmon แล้วเราได้อะไร เราได้ third prize ค่ะ รางวัลที่สามรางวัลที่สามเขาให้มาเป็น Limited Edition นะคะ นี่ค่ะ Thailand โดยเฉพาะทำสติกเกอร์มาพิเศษสำหรับแจกในงานนี้นะคะ ก็คือคนที่ซื้อของเขาแล้วก็จับรางวัลนะคะ ก็จะได้สติกเกอร์เซตนี้มาด้วย พร้อมกับนี่ค่ะ พัดค่ะ เหมาะกับประเทศไทยมาก นี่ นี่เป็นพัดน้องตัวนี้เลยนะ ก็คือเขาน่าจะมีพัดหลักหลายลายอยู่นะคะ แต่ว่าน้องคนที่หยิบมาให้ก็จะเป็นลายนี้ นี่คู่กันเลย นี่ค่ะอ่ะเรามาดูกันต่อ ทีนี้มันจะมีของอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ที่ตอนแรกเนี่ยค่ะ ไม่ได้คิดว่าอยากได้แต่เห็นของน้อง เดินเจอกันในงานนะคะ เป็นผู้เยี่ยมชม เป็นผู้แบบเรียกว่าไปดูในงานเหมือนกันนะคะ และเราก็น้องเขาบอกเขาได้ซ้ำเราก็เลย เออ ตัวได้ตัวไหนอ่ะ เพราะเรามีตัวหนึ่งที่อยากได้ในนี้ ถ้าเป็นตัวที่เราอยากได้เนี่ย เราจะซื้อต่อนะคะ น้องก็เลยส่งมอบมาให้เราค่ะ ได้น้องตัวนี้ค่ะ น้องชื่ออ่ามาจาก Sooya สตูดิโอนะคะนี่มาจากสตูดิโอนี้นะคะ ใครเห็นแล้วน่าจะคุ้นๆนะคะ แต่เราได้ตัวเราอยากได้ตัวนี้ค่ะ ตัวเล็กๆเนี่ยค่ะ เพราะอะไรนะคะ เพราะเรามีหน้าตาอ่าสีของเขาค่ะ เป็นลักษณะของแมวสามสี ซึ่งเหมือนกับน้องหรือลูกสาวคนโตของเรานั่นเองนะคะ เหมือนอินดี้ค่ะ ก็เลยไปขออ่าก็เลยได้มานะ โดยไม่ได้ต้องสุ่มนะคะ เรียกว่าแล้วก็น้องให้มาในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ ก็คือราคาที่เขาซื้อมาเลย นี่หน้าบูดบูดนะคะ เหมือนลูกสาวมากค่ะ แล้วก็มีมงกุฎมาด้วยนะคะ เพราะว่าเราบอกว่าอินดี้เนี่ยเขาเป็นเรียกว่าเจ้าหญิงเนอะของเป็น princess ของบ้านนะคะ เป็นคุณหนูของบ้าน และตัวนี้ค่ะ เขามีมงกุฎมาด้วย ซึ่งเป็น magnet นะคะเหมือนไหมอ่ะน่ารักนะคะอ่ะ ขอบคุณน้องมากนะคะที่ที่เอามาให้นะคะ อุ๊ปส์ ไม่ได้นะมันเปิดไปอย่างนี้ก่อนกัน และยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ อันนี้คือเป็นลักษณะของกล่องจุ่มถูกไหมคะ มี Limited Edition บ้างเล็กน้อย แต่ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เราก็ เดินผ่านนะคะ บูธของ Artist ที่เป็น Creator จริงๆค่ะอ่ะจริงๆทุกคนเป็น Creator นะ แต่เป็นบูธที่เป็น Creator Independent ค่ะ ที่เขาอิสระเนาะที่มาออกบูธเองนะคะ ขนาดของบูธก็จะไม่ได้ใหญ่เท่าบูธที่มาเป็นบริษัทหรือเป็นอะไรเนี่ยค่ะ ก็ไปได้ตัวนี้มาค่ะ หน้ากากเอ่อคล้ายๆกับหน้ากากเสือนะ เนี่ยค่ะ มาจากที่เดียวกันนะคะ มาจากบูธเดียวกันจริงๆบูธของเขาอยู่ใกล้ๆกับบูธของคุณอนาทอยที่เราเดินที่เราไปไปอยู่นะที่ของเราไปอยู่บนนั้นก็เลย สนใจแล้วก็ซื้อมาค่ะ อันนี้ในราคาตัวนี้ หนึ่งพัน บาทนะคะ เขาจะมีอีกคอลเลกชันหนึ่งที่มี detail เยอะกว่านี้ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเรียกว่าเหมือนที่เอามารีดใส่เสื้อหรือเอามาเย็บใส่เสื้อค่ะ อ่ะ เป็นผ้านะคะ อันนี้มาเนี่ยเราสามารถออกมาแล้วก็เป็นที่ห้อยคอได้นะคะ หรือเอาไปแขวนอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย เขาจะมีห่วงให้ น่ารักไหม ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้น ในฐานะที่เรามีส่วนร่วมในการออกบูธนะคะ งานนี้ค่ะ ก็ มีเอ่อเขาเรียกว่า ดีไซเนอร์นะ บูธต่างๆค่ะ เขาก็เหมือนเรียกว่ามาทักทายกันนะคะ โดยการให้ของชำร่วยซึ่งกันและกันนะคะ เป็นที่ระลึกอะไรแบบนี้จะได้รู้จักกันอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็มีอันนี้มี คนเอามาให้ที่บูธนะคะ น่ารักมาก อุ้ย อุ้ย น่ารักจริง น่ากลัวแอบแอบแอบมีความดุดุนิดนึงนะคะ เป็นแมวมังกรไหม นี่ค่ะ เป็นแมวดำนะคะ เห็นแล้วอารมณ์เหมือนเรามีน้องแมวดำอยู่นอกบ้านนะคะ เป็นแมวจรนะมาอยู่แล้วเราเลี้ยงนะคะ ก็ชื่อเนโร เนาะแต่ตัวนี้เป็นแมวดำแต่ว่าอ่า เขาเรียก รายละเอียดนะคะ เป็นตาเป็นสีสีส้มนะคะ น่ารักมาก นี่คือของที่เราได้ทั้งหมดจากงานนี้นะคะ จากงาน ACF นะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ไปตามกันได้ที่ตอนนี้วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ คือวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน จะพยายามลงให้ทันนะคะ เดี๋ยวจะตัดต่อแล้วลงให้ทัน ก็จะเร็วๆนิดนึงนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยติดตามคนไหนอยู่นะคะ สามารถ ตามต่อไปที่ดีไซเนอร์ของเขาได้เลย creator ให้นะคะ ได้นะคะ แล้วก็สำหรับจูสตูดิโอใครชอบสนใจสินค้าของเราหรือคุณอนันต์ทอยติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวหาทางช่องทาง พาไปต่อให้ค่ะ อยากได้ตัวไหนบอกมาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ